ค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ เราได้นำธูปที่ได้มาจากแม่ตะเคียนนะคะ แล้วก็ แม่ตะเคียนที่อยู่ วัด บ้านอาคูนเมื่อวานนี้ ซึ่งคลิปที่ต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เราได้นำมาเพื่อที่จะจุดขอ เลข ขอโชคขอลาภในงวดวันที่ 16 ตุลา 2567 นะคะทุกคนเรามาติดตามกันเลยเด้อค่ะทุกคนว่ามันสิได้เลขตัวใดสิออกมาเลขตัวใดธูปอันนี้ที่เฮาเอามานี่สิเป็นตัวใดนะคะทุกคน นะคะ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคในวันที่ 16 ตุลา 2567 ยังไงก็
อันแรกเลขหนึ่ง
ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะทุกคนเพื่อว่าเราสิมีดวงสมพงษ์กันนะคะข้าพเจ้าขอให้เทพเทวดาทุกชั้นฟ้าทุกแผ่นดินและทุกชั้นบาดาลจงช่วยเปิดให้ธูปที่ข้าพเจ้านำมาจากแม่ตะเคียนที่อยู่
เลข หนึ่ง เลข หนึ่งเลขหนึ่ง
วัด บ้านหนองอาคูนเมื่อวานนี้ได้มาจุดเพื่อขอโชคขอลาภที่บ้านของข้าพเจ้าขอให้เทพเทวดาที่ ประจำอยู่ที่พื้นแผ่นดินนี้อยู่ที่ใต้ชั้นบาดาลนี้อยู่ที่ บนชั้นฟ้านี้ทุกๆสถานที่ขอให้ข้าพเจ้า จงได้โชคได้ลาภและ FC ที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภใน ธูปอันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตัวแรกน่าจะเป็นเลข 1แล้วนะคะ
เลข หนึ่ง ไหนเนี่ยบอกแล้วเลขหนึ่ง
ใช่ไหมคะน้องเอ๋ย เมื่อกี้น้องเอ๋ยบอกว่าเลขอะไรนะ
หนึ่ง
เลข 1
แต่มาแน่เป็นเลข หนึ่ง
เลขอยู่ตรงนี้เด้อจ้ะทุกคน
หนึ่ง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันปักไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นพื้นดินคุณแม่บอกว่าให้เอา มาปักที่ พื้นดินเนาะเวลาที่เขาจะขอให้เพิ่นเปิดโชคเปิดดวงให้ก็เลยทำตามคุณแม่เพิ่นบอกเนาะ เพิ่นให้ใช้ธูป16ดอกเทียน1เล่มแล้วก็น้ำ1แก้วแล้วก็ ขอให้ท่านเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าทุกแผ่นดินแล้วก็ทุกชั้นบาดาลได้เปิดโชคเปิดลาภนะคะเปิดชะตาดวงชีวิต ก็ได้นะคะ วิธีนี้คุณแม่บอกว่า สามารถที่จะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเราได้หาก ช่วงไหนที่ เฮารู้สึกว่าพลังเฮาหน่อยหรือเราจะสังเกตตัวเองว่าถ้าสมมุติว่า เฮาบ่มีโชคมีลาภแล้วเฮ็ดอิหยังก็ติดๆขัดๆแล้วคุณแม่เพิ่นบอกว่าให้มาบอกเพิ่นเพราะว่าบางทีเพิ่นก็ หลงคนก็ลืมอันนี้คือ ความเชื่อของคุณแม่เนาะเฮาก็เลยปฏิบัติตามนะคะก็ลองๆเฮ็ดมานะคะแอดก็ลองๆทำมาแล้วก็รู้สึกว่ามันได้นะคะ ชีวิตของตัวเองเนี่ย ดีขึ้นแล้วก็ มีโชคมีลาภจากที่บ่เคยมีโชคมีลาภเลยนะคะสำหรับความเชื่อ ของคุณแม่ได้บอกไว้อันนี้เฮาก็บ่สามารถที่จะไปบังคับใครได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า ทำแล้วไม่เสียหายอะไรเราก็ น่าจะลองนะคะทุกคนนะคะเฮามาลุ้นกันเลยค่ะตัวที่2นะคะสำหรับตัวแรกนะคะ คือ เลข1ตัวแรกคือเลข1ค่ะลูกแล้วก็ตัวที่2ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเลขหยังนะคะเดี๋ยวต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ทุกคนคะแอด เฮ็ด แบบนี้ก็คือแอดสบายใจเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนสิไป เฮ็ดตามอันนี้แอดก็บ่ได้ ว่าเด้ค่ะก็คือแอดเฮ็ดแล้วแอดได้เนาะจากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภเลยจากที่การงานที่มันติดๆขัดๆอยู่มันก็สามารถที่จะ ลื่นไหลไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าเราจะต้องบอกก่อนนะคะว่า เราจะต้องจุดกลางแจ้งที่ไม่มีร่มไม้บังทับนะคะตรงไหนก็ได้นะคะ ตรงไหนก็ได้ที่บ่มีร่มมาทับตรงที่เฮาจุดธูปนะคะสิ่งที่เราจะต้องนำมาสำหรับการกราบไหว้เปิดโชคเปิดลาภก็คือจะมีเทียน1เล่มธูป16ดอกนะคะแล้วก็ ดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ1กำมือนะคะแล้วก็มีน้ำ1ขวดนะคะก็จะสามารถทำพิธีแบบนี้ได้นะคะอันนี้เป็นพิธีของความเชื่อของคุณแม่นะคะที่บอกต่อๆกันกับลูกหลานมาเนาะจ๊ะทุกคนตัวที่2ลุ้นว่าเป็นอะไรลูก
ศูนย์
เย้ศูนย์คือสิน้อยแท้
ไม่แหละ
ศูนย์ไหม
ศูนย์
หนูคิดว่า
เป็นเลขศูนย์
เนี่ยศูนย์ยังสิน้อยแท้ แม่เกียรติคิดว่าเลข1เหมือนเดิมไหม1ไหม
ศูนย์
หนูศูนย์ทำไมตัวน้อยจัง
หรือ11หรือศูนย์แหละหรือ รุ่นไม่ใช่ว่าศูนย์
แม่ หนูรู้ไหมเนี่ยว่าเรามาทำพิธีตรงเนี้ยตอนแรกว่าจะให้แม่มาทำให้แต่ว่าด้วยที่ว่าแดดตรงนี้มันร้อนเนาะเพราะว่ามันก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเวลาทำเราจะต้องทำกลางแจ้งก่อนเที่ยงนะคะช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลา9 โมงถึง 11.59 นะคะห้ามเกินเที่ยงนะคะคุณแม่ได้บอกไว้นะคะ
ห้ามเกิน
ก็แล้วแต่
เที่ยง
ผู้ใดสิมีความเชื่อจังใดนะคะแต่ว่าของแอดทำแล้วแอดมีความรู้สึกว่า
ศูนย์นั่นไงบอกแล้วว่าศูนย์
ตัวเองสบายใจเนาะก็เลยทำ
ศูนย์
0 หรือ 4คะ
ศูนย์
อ้าว
แม่
อันนี้คือเป็นธูปที่มาจากแม่ตะเคียนที่อยู่วัดบ้านหนองอาคูนด้วยจ้ะทุกคน
อ่ะสี่สี่สี่ สี่สี่รู้แหละสี่
นะคะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอันเอาธูปมา
แม่เหล็กสี่
จุด
นั่นไงว่าแล้ว 14
จังใด คือ จักเอาอีหยังมาจุดจังสินะคะ
9
แต่ว่าธูปตรงนี้นะคะ เราได้ขอจากแม่ตะเคียนที่วัดหนองอาคูนมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนั้นที่ไป
ว่าแล้ว
ก็ มันบ่ได้เตรียมอุปกรณ์อีหยังไปนะคะ ก็แค่ว่าเรา แอดได้ผ่านไปแล้วก็ แอดได้ ไปแวะไหว้เพิ่นแล้วก็หากับไฟบ่พอเนาะหรือว่าไม้ขีดไฟบ่พอก็เลยขอธูปเพิ่นมาจุดที่บ้าน แต่อีตรงที่แอด ได้บอกว่า จะนำธูปมาจุดให้วันนี้แอดได้ทำตามสัญญาแล้วนะคะ
9
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะคะ ดูคลิปนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเลขนะคะ ส่วนคลิปแรกใครที่ดูแอดก็จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับช่อง YouTube ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิด แล้วก็ช่องเกษราพารวยนะคะ แล้วก็ทาง Facebook ของเกศรารักษานะคะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ
สี
อันนี้คือเป็นช่องที่ของแอดเป็นแอดมินเองนะคะ2เป็นเลข
่ สี่สี่ 9
4นะคะ ส่วนตัวที่3
เลข9แน่แน่9แน่แน่
เป็นเลขอะไรเนาะ นะคะ พอดีต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องมันจะร้อนเพราะว่ามันตากแดดตรงนี้แดดแรงมากนะคะ สรุปได้เลยนะคะ งวดนี้ 2 <laughs> ต้องขออภัยนะคะโอ้ 142นะคะ สรุปได้142นะคะ เลขธูปที่ได้มาจากแม่ตะเคียนวัดบ้านหนองอาคูน ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สรุปได้ตามนี้นะคะทุกคน ต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนรวยๆมันๆนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 จ้า